สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถาน ในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถาน ซึ่งตรงกับวันที่ 27 กันยายน 2568 ความว่า พณท่านนายเซดาเบียดีโมฮัมเหมดอฟ ประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถาน กรุงอาชกาบัต ในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดี และมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเติร์กเมนิสถานมีความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรือง สัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยกับเติร์กเมนิสถาน ได้พัฒนาก้าวหน้ามาอย่างยาวนาน ด้วยความเข้าใจและความเคารพยกย่องซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อขยายความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ ทางด้านการค้าการลงทุน และความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น อันนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในกิจกรรมการกุศล เคบายาความงดงามของมรดกยูเนสโก วันนี้เวลา 14:30 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จไปพระที่นั่งเทวราชสภารม พระราชวังพญาไททรงเป็นประธานในงานแสดงการกุศลเคบายาความงดงามของมรดกยูเนสโก ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา สมาคมพรณการและองค์กรต่างๆจัดขึ้น เพื่อสืบสานพระราชปณิธานด้านการแพทย์และการศึกษา โดยจัดงานแสดงการกุศลเพื่อนำรายได้สมทบทุนการดำเนินงานของมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา องค์กรสาธารณกุศล สมทบทุนสร้างอาคารรังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และเป็นทุนการศึกษาโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ โอกาสนี้ประทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรม พร้อมประทานทุนการดำเนินงานแก่ผู้แทนมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา ทุนสร้างอาคารรังสีรักษาแก่ผู้แทนโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และประทานทุนการศึกษาแก่ผู้แทนโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ จากนั้นทอดพระเนตรการแสดง Performing Art ชุดกำเนิดเคบายาและการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดเคบายาความงดงามของมรดกยูเนสโก ซึ่งปี 2567 ยูเนสโกประกาศให้ชุดแต่งกายเคบายาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมร่วมของ 5 ประเทศ ได้แก่มาเลเซีย บรูไนดารุสลาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และไทย เคบายาเป็นเสื้อของสตรีที่งดงาม สวมใส่สบาย มีวิวัฒนาการร่วมกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน ในคาบสมุทรมลายูกว่า 300 ปี มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต ที่ได้รับอิทธิพลจากชาวโพรนากัน ซึ่งเป็นที่มาของชุดประจำถิ่นภูเก็ตที่เรียกว่าชุดยะหยา แต่ปรับให้เหมาะกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวภูเก็ต โอกาสนี้ประทานช่อดอกไม้แก่นางสาวกาญจนารักมิตร ผู้ออกแบบชุดเคบายาที่ใช้ในงาน และนางจรูนรัตน์ตันทวนิชเจ้าของบ้านชินประชา ผู้สืบทอดผ้าโบราณทั้งหมดที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปี จังหวัดภูเก็ตได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางรากฐานความเจริญไว้หลายประการ โดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภค ทรงเห็นว่าสุขอนามัยที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างโรงพยาบาลแก่ชาวภูเก็ต นามว่าโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ให้บริการตรวจรักษาประชาชน ปัจจุบันยังขาดแคลนทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอาคารรังสีรักษา นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนปลูกปัญญา ซึ่งต่อมาสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ทรงสืบสานงานด้านการศึกษา ปัจจุบันคือโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ ซึ่งยังขาดแคลนทุนด้านการศึกษาแก่นักเรียนยากจน ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาส 100 ปีแห่งการสวรรคต และพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในโอกาส 100 ปีวันประสูติ
ประธานช่อดอกไม้ให้กับผู้ออก ลำดับแรกขอเชิญคุณกาญจนารักษ์มิตรร้านลุกมณีผู้ออกแบบชุด
เชิญคุณจรูนรัตน์ตันทวนิชบ้านชินประชา ผู้สืบทอดผ้าโบราณทั้งหมดที่มีอายุ
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ